พี่น้องเอ๋ย คงสิหายากแล้วแถวท่งลงนาดำ ญ้อนนาหว่านเขาทำบ่ได้ดำนาแล้ว บ่มีแล้วแถวไร่กินต้มไก่ลาบก้อย เลี้ยงคนช่วยดำนา ซั้นเดพี่น้องเอ้ย สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความสุขขอให้ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็ตามแต่เนาะพี่น้อง แฟนเพจแฟนบ่าวสว่างแดนเนาะเนาะ อยู่ไสก็ขอให้มีความสุขในแต่ละมื้อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวสว่างออกมาท่งมาท่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ มาถ่ายทอดถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ท่งไร่ท่งนา ให้ได้เบิ่งกันเนาะพี่น้อง มาสร้างสีสัน สร้างรอยยิ้มไปมื้อมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสขอให้มีความสุขคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าว ก็หมายความว่าจั่งใดว่าติ ไปพู้นข้อยก็หาปลาหาข้าวหาน้ำให้เจ้ากินว่าซั้น มาทางพี้เดะล่ะว่าซั้น เจ้าสิเอาแต่ข้าวให้ข้อยกินบ่ บ่ คือกันนั่นล่ะพี่น้อง ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าวก็หมายถึงว่ามีหยังก็หาสู่กันกิน คนสมัยก่อนบ้านเรานี่พี่น้อง แต่สมัยก่อน แต่พ่อแต่แม่เราเนาะพี่น้องเนาะ ไปพู้นไปพี้นี่พี่น้อง ของอยู่ของกินนำรั้วนำสวนนี่ เราก็เก็บ เราก็ฝาก เราก็เก็บกินกันได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าผักกะเพรา หัวฉิไค ตะไคร้ บ้านไผมีก็สามารถเอากันได้ ทุกมื้อนี้มีแต่ค้าแต่ขายพี่น้อง ค้าขายกันไปเนาะพี่น้องเนาะ น้ำนี่เพิ่นสิตักไว้ใส่แอ่งเดะ แอ่งน้ำพี่น้องสมัยก่อนนะเป็นแอ่งน้ำ แอ่งน้ำหน้าบ้านนี่ แล้วก็ไผกายไปกายมาก็ได้กินน้ำแอ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สมัยนี้ต้องซื้ออย่างเดียวพี่น้อง วิวัฒนาการโลกวิวัฒน์เปลี่ยนแปลงไปหลาย บ้านเราคือดำนานี่ล่ะ ทุกมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดนาหว่านกันหลายพี่น้อง แล้วก็ใช้เครื่องจักรเครื่องกล ดำนาแทนพี่น้อง ทุกมื้อนี้ หาคนดำแบบนี้ยากแล้วพี่น้อง ต่างคนต่างขวักไขว่หาฟ้าวแล้วของไผของมันน่ะพี่น้องเนาะ ใช้เครื่องจักรใช้เครื่องกลรถดำนาแด่ หว่านแด่จั่งซี้อะพี่น้อง หาคนดำ
ฟ้าครึ้มๆแหน่พี่น้อง นี่ฟ้า
ยากซุมื้อนี้พี่น้อง
บ้านเรามื้อนี้ฟ้าครึ้มๆจักหน่อย
โอเคครับมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออบ่แบบ
จั่งใดขอให้มีความสุขคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ
ก็ถือว่าเป็น อากาศดีอะพี่น้องมื้อนี้ พู้นท้องฟ้าบ้านเราแจ่มใสแจ่มใสเด้อพี่น้อง บอกบ่าวสว่างแหน่ว่ารับชม แล้วก็ผู้ติดตามบ่าวสว่างอยู่ทางใดแหน่ แล้วก็ขอหัวใจคนละดวง ให้บ่าวสว่างแหน่ แล้วก็บอกว่ารับชมอยู่ ทางใดกันแหน่ เอาภาพบรรยากาศบ้านเราพี่น้องมาฝากธรรมชาติธรรมชาติมา มาฝากมาต้อน นี่แหละพี่น้องภาพบรรยากาศบ้านเฮา ฝนเพิ่งตกมาพี่น้องฝนตกมา แล้วก็ คิดว่าก็อีกบ่โดนพี่น้อง มื้อนี้ก็ น่าสิตกอีก นี่พี่น้อง เขากำลังงามเลย จำไว้ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศ บ้านเฮามื้อนี้พี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสแจ่มใสพี่น้อง พูดเป็นสะดุ้งพี่น้อง ยกย่อยกสะดุ้งกันเยอยู่